บทที่แปดสิบหวังจินซีและจางหยางจือออกจากคลาสศูนย์ หวังจินซีก็ทำเช่นเดียวกันร่างของทั้งคู่ปะทะกันโดยตรง เสียงคำรามของมังกรดังก้องออกมาจากหวังจินซีทันทีที่วิญญาณอินทรีปีศาจมืดของจางหยางจือ กำลังจะผสานเข้ากับวิญญาณราชามังกรกระดูกทั้งสองรู้สึกถึงการปฏิเสธอย่างรุนแรงแผ่ออกมาจากหวังจินซี ราวกับวิญญาณอินทรีปีศาจมืดของจางหยางจือดูถูกจางหยางจือและผลักวิญญาณของเขาออกไปอย่างแรง จางหยางจือสะดุดล้มลงกับพื้น เขาตะโกนใส่หวังจินซีด้วยความโกรธอย่างกระทันหันว่าเจ้าหมายความว่าอย่างไรทำไมเจ้าไม่ผสานร่างกับข้า ข้าข้าไม่ผสานร่างหวังจินซีจ้องมองเขาอย่างว่างเปล่าสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น วู้ฉางคงขมวดคิ้วและพูดกับจางหยางจือว่าใจเย็นใจเย็นนี่ไม่ใช่การควบคุมของหวังจินซี ข้าเกรงว่าจะมีปัญหาในการผสานวิญญาณของเจ้า จางหยางจือลุกขึ้นจากพื้นลมหายใจหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาของหวังจินซีเต็มไปด้วยความไม่เชื่อแต่เขาก็ยังคงสงสัยอย่างเลื่อนลอย อูชางคงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าวิญญาณของจินซีคงกลายพันธุ์ ทำให้วิญญาณของพวกเจ้าไม่สามารถเข้ากันได้ดีพอที่จะใช้วิชาผสานวิญญาณได้นี่คือสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนี้ หวังจินซีมองไปที่ถังอูหลินดวงตาของเขาเริ่มซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย สีหน้าของถังอูหลินก็ดูแปลกประหลาดเช่นกัน เป็นไปได้หรือไม่ที่วิญญาณราชันมังกรกระดูกของหวังจินซีได้รับผลกระทบจากการฝึกฝนรวมกับเขา จางหยางจือมองจากหวังจินซีไปยังถังอูหลินด้วยสติปัญญา เขาจึงตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าพวกเจ้าสองคนฝึกด้วยกันถึงได้เป็นเช่นนี้ หวังจินซีถอนหายใจยาวราวกับปลดปล่อยแรงกดดันทั้งหมดที่เขารู้สึกอีกอย่างข้านึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นไปได้อย่างไร วู้ฉางคงกล่าวสำหรับคลาสวันนี้แค่นี้ก่อนถังอูหลินและหวังจินซีตามข้ามา ข้าจะตรวจสอบวิญญาณของพวกเจ้าเอง ครับ การตรวจสอบวิญญาณนั้นเรียบง่ายวู้ชางคงสำรวจร่างกายของพวกเขาด้วยพลังวิญญาณ สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นขณะที่พวกเขาปลุกพลังวิญญาณอย่างลึกซึ้ง จินซีข้าเกือบจะมั่นใจว่าปัญหาของจิตวิญญาณยุทธของเจ้าเกิดจากอิทธิพลของจิตวิญญาณยุทธของทางอูหลิน หากเราพิจารณาเฉพาะสถานการณ์ส่วนตัวของเจ้าแล้ว ถือเป็นเรื่องดีเพราะภายใต้อิทธิพลของพลังสายเลือดอันแปลกประหลาดของทางอูหลิน จิตวิญญาณยุทธยุชราชามังกรกระดูกของเจ้ากำลังกลายพันธุ์อย่างแนบเนียนไปสู่ระดับที่สูงขึ้น แต่ในอนาคตมันจะกลายพันธุ์ไปถึงระดับใดข้าไม่ทราบข้าบอกได้เพียงว่าหากเจ้าฝึกฝนกับเขาต่อไป จิตวิญญาณยุทธของเจ้าก็อาจจะกลายพันธุ์ต่อไป และเทคนิคการผสานจิตวิญญาณยุทธระหว่างเจ้ากับจางหยางจือก็อาจจะใช้ไม่ได้ นี่เป็นข้อเสีย ดังนั้นเจ้าต้องคิดให้รอบคอบว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด หวังจินซีหยุดพูดและถ้าข้าหยุดฝึกฝนกับอูหลินข้าจะฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่ วู้ฉางคงกล่าวว่าดูเหมือนข้าจะฟื้นตัวได้แล้ว เพราะเจ้ายังฝึกด้วยกันได้ไม่นาน แถมพลังวิญญาณของเขาก็อ่อนกว่าเจ้ามาก เจ้ายังไม่ได้รับผลกระทบมากนะการกลายพันธุ์จึงยังไม่แน่นอน เมื่อเจ้าหยุดฝึกกับเขาเจ้าควรจะค่อยๆฟื้นตัวอย่างไรก็ตามพลังสายเลือดของเขาจะส่งผลต่อวิญญาณที่คล้ายกันในระยะหนึ่งอย่างละเอียดอ่อน ดังนั้นหากเจ้าตัดสินใจเลิกฝึกกับเขาข้าจะปรับหอพักของเจ้าให้แยกเจ้าออกจากกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หวังจินซีเงยหน้ามองถังอูหลินดวงตาของเขาพร่ามัว ขอโทษนะจินซีข้าไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบนี้ถังอูหลินกล่าวขอโทษ เขาเข้าใจดีถึงความสำคัญของเทคนิคการหลอมรวมวิญญาณสำหรับปรมาจารย์วิญญาณสองคนที่สามารถทำได้ หวังจินซีส่ายหัวข้าจะโทษเจ้าได้อย่างไร พวกเราไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องนี้จะออกมาแบบนี้ อาจารย์วู้ข้าจะคิดเรื่องนี้ให้รอบคอบหลังกลับโอเคไหม วู้ช้างคงพยักหน้าแน่นอนเรื่องนี้สำคัญมากโปรดพิจารณาอย่างรอบคอบ หวังจินซีมองถังอูหลินอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วพยักหน้า วู้ช้างคงกล่าวต่อข้าขอเตือนเจ้าด้วยว่าดูจากสภาพร่างกายปัจจุบันของถังอูหลิน พลังสายเลือดของเขากำลังค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นนั่นหมายความว่าหากเจ้าฝึกฝนกับเขาต่อไป พลังวิญญาณในอนาคตของเจ้าอาจเหนือกว่าพลังจากเทคนิคการหลอมรวมวิญญาณ เพราะนี่คือพลังของตัวเจ้าเอง ดังนั้นเจ้าควรคำนึงถึงสิ่งนี้เมื่อพิจารณาแผนการในอนาคต ขอบคุณครับอาจารย์วู่ หวังจินซีเดินออกไปทิ้งให้ถังอูหลินเศร้าใจอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่คาดคิดว่าวิธีการฝึกฝนที่มีประโยชน์แต่เดิมนี้จะนำไปสู่ปัญหาเช่นนี้ หวังจินซีอาจจะดีกว่านี้สักหน่อยเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาอาจได้รับพลังเพิ่มขึ้นจากการฝึกฝนกับเขา แต่แล้วจางหยางจะละหากปราศจากมิตรภาพของหวังจินซีเขาคงไม่สามารถฝึกฝนเทคนิคการหลอมรวมวิญญาณได้ เขาไม่อยากให้สถานการณ์เป็นแบบนี้เลยแต่เมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้ การตัดสินใจจึงตกอยู่ที่หวังจินซีเขาไม่สามารถแม้แต่จะแสดงความคิดเห็นใดๆได้เลย นับ จากวันนั้นเป็นต้นไปบรรยากาศในห้องศูนย์ก็แปลกประหลาดขึ้น จางหยางจึงเงียบลงและหวังจินซีก็ยิ่งเงียบยิ่งกว่าปกติ สองวันผ่านไปอย่างรวดเร็วและถึงเวลาสอบปลายภาคภาคที่สองแล้ว มากับฉันสิมาสอบปลายภาคภาคที่สองกันวู้ฉางคงพูดอย่างใจเย็น อาจารย์วู้ทันใดนั้นหวังจินซีก็ลุกขึ้นยืน หืมวู้ชางคงมองเขาถังวูหลินอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเขาความรู้สึกเลือนรางว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หวังจินซีไม่ได้ฝึกซ้อมกับเขามาหลายวันแล้วเลือกที่จะเก็บตัวอยู่ในห้องหลังเลิกเรียน อาจารย์วู้ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะสละโอกาสฝึกซ้อมกับถังอูหลินหวังจินซีพูดอย่างช้าๆแต่หนักแน่น จางหยางจือก็มองเขาด้วยความประหลาดใจ แววตาของเขามีบางอย่างแฝงอยู่ วู้ฉางคงมองเขาคิดดีแล้วหรือ หวังจินซีพยักหน้าอย่างจริงจังบางทีการฝึกฝนกับอูหลินอาจจะทำให้ข้าได้ฝึกฝนมากขึ้นในอนาคต แต่นั่นเป็นเพียงผลประโยชน์ส่วนตัวของข้าข้ากับหยางจือเติบโตมาด้วยกันโดยสวมกางเกงเป้าเปิด เล่นด้วยกันแทบทุกวันแยกจากกันไม่ได้เราเหมือนพี่น้องกัน ข้าไม่สามารถมีอิทธิพลต่อเขาได้เพราะการเปลี่ยนแปลงของข้าเองไม่เช่นนั้นข้าจะไม่มีวันสงบสุขในชีวิต ยิ่งไปกว่านั้นนับจากนี้ไปเทคนิคการหลอมรวมวิญญาณยุทธจะพัฒนาพวกเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เราเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั้นยอดสองแหวนแล้วในวัยนี้ และไม่มีปัญหาเรื่องพรสวรรค์ข้าจึงตัดสินใจข้ากำลังฝึกฝนกับหยางจือ เขาหยุดครู่หนึ่งมองไปทางถังอูหลินเซี่ยเซี่ยและกู่เย่เขาสูดหายใจเข้าลึกๆราวกับรวบรวมความกล้า อีกอย่างอาจารย์วู่ขอบคุณสำหรับคำแนะนำในเทอมนี้และขอบคุณเพื่อนนักเรียนทุกคน แต่ขออภัยข้ากำลังจะย้ายโรงเรียนข้าจะย้ายไปอยู่กับหยางจือและจากที่นี่ไป ฉันสัมผัสได้ถึงรัศมีสายเลือดของอูหลินอย่างชัดเจนหากฉันยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากเขาอยู่ดีหากไม่มีเขาสองสามวันมานี้ฉันรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก ดังนั้นฉันจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจากไป เมื่อได้ยินคำพูดนี้ทางอูหลินก็ตกตะลึงเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเพราะเขาจะทำให้หวังจินซีต้องย้ายสังกัด จินซีหากอิทธิพลของฉันที่มีต่อคุณมากขนาดนั้นฉันก็สามารถอยู่ห่างจากคุณได้ คุณไม่จำเป็นต้องย้ายสถาบันทั้งอูหลินกล่าวอย่างกระตือรือร้นพลางลุกขึ้นยืน หวังจินซีพูดออกมาอย่างโล่งใจเขามองถังอูหลินด้วยรอยยิ้มและส่ายหัวอย่างโง่ไปเลย อูหลินอย่าโทษตัวเองเลยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าเลยการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดขึ้นกับข้าแล้ว และเจ้าไม่อาจควบคุมดอกลิลลี่แมงมุมแดงในสายเลือดของเจ้าได้สิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อมิตรภาพของเรา แต่เราไม่สามารถฝึกฝนร่วมกันได้อีกต่อไปไม่ใช่แค่จิตวิญญาณนักสู้ของข้าเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากรัศมีสายเลือดของเจ้า แต่รวมถึงจิตวิทยาของข้าด้วยบางที่การจากเจ้าไปฝึกฝนที่อื่นสักพักอาจช่วยให้ข้าฟื้นตัวได้อย่างแท้จริง ข้าอยู่ภายใต้แรงกดดันทางจิตใจเช่นนี้มาตั้งแต่การแข่งขันเลื่อนขั้น แต่ข้าไม่เคยอยากเผชิญกับมันเลยข้ากับหยางจือสามารถฝึกฝนร่วมกันได้ดี ดังนั้นอย่ากังวลเรื่องข้าเลย ส่วนเรื่องสัญญากับสถาบัน อาจารย์อูขออภัยที่รบกวนครับ ผมได้ปรึกษากับท่านพ่อแล้ว และครอบครัวจะชดเชยทรัพยากรที่ผมกับหยางจือใช้ไปในภาคเรียนนี้ให้สถาบันผมขอโทษครับ เขาโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งให้วูฉางคงแต่สิ่งที่ทางอูหลินเห็นคือรอยน้ำเล็กๆสองรอยบนพื้นขณะที่เขาก้มตัวลง หวังจินซีอยากจะออกจากกลุ่มนี้ไปได้อย่างไรกันหลังจากฝึกฝนร่วมกันมาหนึ่งภาคเรียน พวกเขาไม่เพียงแต่สร้างมิตรภาพแต่ยังสร้างความเข้าใจอันลึกซึ้งที่หาได้ยากระหว่างเหล่าปรมาจารย์วิญญาณอีกด้วย เมื่อรวมกันแล้วพวกเขากลายเป็นหนึ่งเดียวแม้กระทั่งสามารถสังหารสัตว์วิญญาณอันทรงพลัง อย่างแมงมุมปีศาจหน้าคนอายุกว่าร้อยปีได้ในเมื่อเขาต้องจากไปเขาจะทนได้อย่างไร อย่างที่หวังจินซีเคยกล่าวไว้เขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของถังอูหลินมาโดยตลอด หากเขาสามารถฝึกฝนกับถังอูหลินได้อิทธิพลส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทางบวก แต่หลังจากผ่านไปสองวันหวังจินซีก็ตระหนักได้ว่าเขาได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งเพียงใด คืนที่นอนไม่หลับและแม้แต่การไร้สมาธิก็ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างรุนแรง หลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนหวังจินซีก็ตระหนักว่าหากเขาฝึกฝนกับถังอูหลินต่อไป เขาอาจจะต้องพึ่งพาถังอูหลินแม้กระทั่งถูกอิทธิพลทางจิตใจของเขา ครอบงำโดยไม่รู้ตัวและกลายเป็นข้ารับใช้ของเขาไม่ว่าสายเลือดและสายเลือดจะแข็งแกร่งเพียงใด พลังวิญญาณก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นรัศมีของสายเลือดก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นขณะนี้เขาสูงกว่าถังอูหลินเพียงหนึ่งระดับ แต่เขาก็ยังคงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงหากพลังวิญญาณของถังอูหลินไปถึงระดับนั้นในอนาคตล่ะ ผลกระทบน่าจะมากกว่านั้นแม้เขาจะยังเยาว์วัยแต่เขาก็คิดเรื่องนี้ไว้และเมื่อรวมกับอิทธิพลของจางหยางจือ เขาจึงตัดสินใจเช่นนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากและเจ็บปวดแต่เขาจำเป็นต้องตัดสินใจ จินซีจางหยางจือลุกขึ้นยืนทันทีกางแขนออกและกอดหวังจินซีเขาไม่อาจระงับอารมณ์ได้อีกต่อไปน้ำตาเอ่อคลอเบ้า สองสามวันที่ผ่านมาเขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากหากปราศจากคู่หูผู้ฝึกฝนวิชาผสานวิญญาณ เขาจะกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณธรรมดา ความเร็วในการฝึกฝนในอนาคตของเขาจะตามทันหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และระดับความเคารพที่เขาจะได้รับก็จะลดลงอย่างมากครอบครัวของเขายิ่งอ่อนแอลง และความแข็งแกร่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการกำหนดฐานะครอบครัว ในเวลานี้คำพูดที่หนักแน่นของหวังจินซีทำให้ความกังวลทั้งหมดของเขาหายไป มิตรภาพเอาชนะทุกสิ่งและตอนนี้เขามีเพียงความรู้สึกสะเตือนใจ วู้ฉางคงยังคงนิ่งเฉยแต่เซี่ยเซี่ยสังเกตเห็นความเศร้าจางๆฉายชัดในดวงตาของเขา เอาล่ะ ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วอย่ากังวลเรื่องอื่นข้าจะบอกสำนักและขอให้ครอบครัวของเจ้าจัดการเรื่องนี้ บางทีนี่อาจเป็นทางเลือกที่ถูกต้องวู้ฉางคงตอบอย่างเรียบง่ายแล้ววันนี้ยังอยากไปสอบปลายภาคกับฉันไหม หวังจินซีพูดด้วยรอยยิ้มแย่ๆขอโทษครับอาจารย์อูด้วยสภาพจิตใจของผมกับหยางจือในตอนนี้ ผมเกรงว่าเราจะสอบไม่ได้ในวันนี้อูหลินเซี่ยเซี่ยกู่เย่ทุกคนต้องตั้งใจเรียนให้ดี อย่าให้พวกเรามาขวางทางนะพวกคุณทำได้ดีมากเราจะได้เจอกันอีกแล้วพวกเราอาจจะได้เป็นคู่แข่งกัน พวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วและจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอน น้ำตาไหลอาบแก้มหวังจินซีแต่เขากำหมัดแน่นและโบกมือให้ถังอูหลินอย่างแรง ถังอูหลินรีบวิ่งเข้ามาโอบกอดเขาและจางหยางจือพร้อมกับสะอื้นให้ พรุ่งนี้สอบอู้ฉางคงพูดพลางก้าวออกจากห้องเรียน จางหยางจือและหวังจินซีกลับไปที่หอพักเก็บข้าวของแล้วออกไป ทั้งอูหลินไม่รู้เลยว่าครอบครัวของพวกเขาตกลงกับทางโรงเรียนไว้อย่างไรเขารู้เพียงว่าตอนนี้ห้องศูนย์เหลือแค่สามคนแล้ว เว่ยเสี่ยวเฟิงจากไปแล้วและตอนนี้จางหยางจื่อและหวังจินซีก็จากไปแล้ว พ่อแม่และน้าเอ๋อจากไปแล้วทำไมคนใกล้ตัวถึงชอบหายไปไหนกัน ทั้งอูหลินนั่งอยู่บนขอบหน้าต่างหอพักมองออกไปที่สนามเด็กเล่นอันกว้างใหญ่ รู้สึกถึงความหดหู่และความเศร้าที่ผุดขึ้นมาในหัวใจ เขารู้สึกเจ็บปวดและทรมานมันคือความเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อนประกอบกับความรู้สึกผิดของตัวเอง เฮ้เป็นอะไรไปทันใดนั้นเสียงหวานก็ดังมาจากสนามเด็กเล่น ถังวู่หลินมองไปทางต้นเสียงโดยสัญชาตญาณเห็นโอหยางจือซินในชุดนักเรียนโบกมือให้เขา รุ่นพี่ถังอูหลินตกตะลึงไปครู่หนึ่งด้วยเหตุผลบางอย่างทันทีที่เห็นเธออารมณ์ของเขาก็สดใสขึ้นทันที แก่แล้วยังร้องไห้อีกโอหยางจือซินพูดพลางมองเขาด้วยรอยยิ้ม ถังอูหลินแตะแก้มตัวเองโดยสัญชาตญาณพบว่าแก้มเปียกไปด้วยน้ำตา เขารีบเช็ดแก้มด้วยแขนเสื้อและพูดอย่างเก้ๆกังๆว่าไม่เป็นไรครับรุ่นพี่ ลงมาโอหยางจือซินโบกมือ อ้อถังอูหลินดันตัวเองขึ้นด้วยมือทั้งสองข้างอพาร์ตเมนต์ของเขาอยู่บนชั้นสี่ สูงกว่าพื้นดินกว่าสิบเมตรเพียงสะบัดข้อมือเถาวัลย์หญ้าสีฟ้าเงินก็เกาะอยู่ที่หน้าต่างและร่วงลงสู่พื้นอย่างช้าๆโอ้อวดเก่งนักนะโอหยางจือซินพูดพร้อมกับรอยยิ้มหวาน ถังอูหลินเกาหัวเปล่าฉันแค่ โอหยางจือซินยิ้มโอเคไม่ต้องอธิบายหรอก เด็กๆอวดเก่งต่อหน้าคนอื่นเป็นเรื่องปกติร้องไห้ทำไมพูดกับฉันสิ ถังอูหลินส่ายหัวไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่รู้สึกเศร้านิดหน่อยที่เพื่อนร่วมชั้นสองคนกำลังจะย้ายโรงเรียน โอหยางจือซินกล่าวเจ้านี่ช่างอ่อนไหวเสียจริงนะเจ้าหนูไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ แค่ย้ายโรงเรียนโอเคชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละอะไรอะไรก็คาดเดาไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แค่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ไล่ตามเป้าหมายและค้นหาความสุขของตัวเองแค่นี้ก็พอแล้ว ขณะที่เธอพูด เธอลูบหัวถังอูหลินไปกันเถอะฉันจะพาเธอไปกินอะไรอร่อยๆขณะที่เธอพูด เธอจับมือถังอูหลินแล้วเดินออกจากโรงเรียน มือของโอหยางจือซินนุ่มนิ่มยิ่งเข้าใกล้ถังอูหลินเท่าไหร่เขาก็ยิ่งได้กลิ่นหอมอ่อนๆของเธอมากขึ้นเท่านั้น ชั่วขณะหนึ่งความอบอุ่นลึกซึ้งยังคงอบอวลอยู่ในใจเขาฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง ทุ่มเทให้กับการฝึกฝนจิตวิญญาณนักสู้และการตีเหล็กอย่างเต็มที่ แต่ลึกๆแล้วเขาโหยหาความรักจากครอบครัวพ่อแม่ ของเขาจากไปหน้าเอ๋อก็จากไปย่าสนิทก็จากไปอย่างไร้ร่องรอย เขาทำได้เพียงแต่ทำให้ตัวเองชาด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และในสถานการณ์เช่นนี้ความอ่อนโยนของโอหยางจือซินทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากความรักใคร่ในครอบครัว พี่สาวข้าจะพาเจ้าไปกินบาร์บีคิวเสียบไม้กับปลาย่าง เวลาอารมณ์ดีเจ้ามักจะเจริญอาหารซึ่งก็เป็นเรื่องจริงสำหรับคนส่วนใหญ่และสำหรับถังอูหลินก็เช่นกัน ขณะที่โอหยางจือซินมองถังอูหลินยัดบาร์บีคิวเข้าปากไปกี่ไม้ก็ไม่รู้ดวงตาอันงดงามของเธอก็เบิกกว้าง บนโต๊ะตรงหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยไม้ไผ่กองโตผู้คนที่โต๊ะข้างๆต่างมองเขาด้วยสายตาแปลกๆเป็นครั้งคราว โอหยางจือซินแทบจะร้องไห้ออกมาเมื่อพูดว่าน้องชายข้าพาเจ้ามาที่นี่เพื่อปลอบใจเจ้า เจ้ากำลังพยายามเอาคืนข้าหรือเจ้ากินอาหารของข้าไปตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้ว หาทั้งอูหลินจึงรู้ตัวว่าเขากินเยอะไปจริงๆเมื่อมองดูใบหน้าอันงดงามของโอหยางจือซิน เขารู้สึกว่าวันนี้เขากินเก่งผิดปกติยิ่งไปกว่านั้นเช้านี้เขากลืนอาหารลำบากเพราะต้องตามหวังจินซีและจางหยางจือ เลยกินน้อยลง ดังนั้นการแสดงวันนี้จึงค่อนข้างยาวเกินไป ขอโทษครับรุ่นพี่วันนี้ผมเลี้ยงคุณนะครับคนที่ควรเลี้ยงคือผู้ชายทั้งอูหลินพูดอย่างรีบร้อน ตอนนี้เขากำลังทำเงินได้มากจากการตีเหล็ก ดังนั้นเรื่องกินจึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ป๋าโอหยางจือซินยกมือขึ้นฟาดหัวเขาอะไรนะคุณยังเด็กอยู่เลย พี่สาวจะพาน้องชายออกไปกินข้าวแล้วให้คนอื่นจ่ายได้ยังไงกินกินกินยังไงก็เถอะคุณกินเงินฉันจนหมด ฉันเลยต้องอยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนอีกอย่างคุณไม่ใช่สุดยอดนักกินระดับตำนานของแผนกจูเนียร์ของเราหรอกเหรอ ว่ากันว่าแม้แต่โรงเรียนก็ยังกลัวคุณ เออฉันคิดว่าคุณหมายถึงฉันทั้งอูหลินพูดด้วยความละอายใจ แต่คุณนี่กินจุจริงๆใครแต่งงานกับคุณในอนาคตคงเหนื่อยจากการทำอาหารโอหยางจือซินหัวเราะคิกคักพลางเอามือปิดปาก จือซินทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากไม่ไกล